สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย คลิปนี้ค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเสาร์นะคะ ก็ยังคงมีเรื่องการงานนะคะ มาฝากกันงานเงินความรักความสัมพันธ์ แล้วก็จะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย เสริมความมั่นใจนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆของเราในแต่ละวัน สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ วันเสาร์นี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีชมพู ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานความสำเร็จต่างๆ เลือกใช้สีดำหรือสีน้ำตาลนะคะ เสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองก็เลือกใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ก็พยายามหลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะ ในวันนี้ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณนะคะ สองหนึ่งหก สองหนึ่งหก ในเรื่องของการงานวันนี้ดีมากนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ งานก็ดีเงินก็ดีนะคะ เงินคล่องตัวนะ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ วันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ เรื่องการเงิน มีใช้มีจ่ายสบายมากนะคะ คล่องตัวสุดๆ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายที่มัน มันเกินเหตุอะ <laughs> ค่าใช้จ่ายแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ว่าคุณไม่เดือดร้อน เราก็ไม่ว่ากันแหละ แต่ในส่วนของการงานก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติ หรือทำงาน เอ่อ แบบโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยนะคะ ถือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องการงานเข้ามา หรือแม้กระทั่ง เอ่อ สิ่งที่คุณทุ่มเทมาทั้งหมดนะ มันจะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วนะคะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆนะ เป็นวันของ เอ่อ ชัยชนะ วันของความสำเร็จ วันของอะไรต่างๆที่มันดีๆนะนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ดีมาก ความรักล่ะ ความรักคนโสด อืม น่าจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ มีการพูดคุย มีการให้การรับความรู้สึกดีๆ แต่จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์บางทีคุณก็ยัง ยังลังเลนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่า อืม จะชอบดีไหม เออ ก็ชอบอยู่แต่ว่าจะพัฒนาหรือเปล่านะ บางท่านคุยหลายคนนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆมีใจให้อยู่นะ แต่ว่าก็ยังลังเล ในส่วนคนที่มีแฟนต้องเน้นที่เอาใจใส่กันให้มากกว่านี้ ดูแลกันและกัน เราดูแลเขา เขาดูแลเรานะคะ ให้มันมีความเท่าเทียมกัน ในขณะเดียวกันบางคู่ก็อาจจะไม่เท่าเทียมอยู่แล้วเนาะ บางคู่เราอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ แฟนไม่ค่อยดูแลเรา มีแต่เราใส่ใจห่วงใยเขา เราเป็นคนให้ แต่ว่าถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งบางที ถ้าเราบอกเขาได้เราก็บอกว่าเราก็ต้องการความรักความเอาใจใส่เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออแฟนเราเขาไม่ค่อยสนใจนะก็ไม่เป็นไร เป็นผู้ให้ก็มีความสุขในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าอ่ะโอเคดีนะคะวันนี้ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง เรื่องของการงานค่ะ วันนี้ก็มีอุปสรรคหน่อยเนาะ จะทำอะไรก็ดูเหมือนกับเออมันมันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าคนที่ทำงานร่วมกับคนอื่น ต้องทำงานเป็นทีม หรือต้องติดต่อประสานงาน หรือร่วมมือกับร่วมร่วมมือกับใครก็ตามนะคะ ก็จะมีแบบติดติดขัดขัดความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง มีความขัดแย้งบ้าง เอาเป็นว่า พยายามยอมรับนะคะ ยอมรับความคิดเห็นคนอื่นนะคะ ยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันมันราบรื่นมากขึ้น ในเรื่องการเงินรายจ่ายจะเยอะไปนิดนึง คุณเองคุณก็ค่อนข้างกังวลใจนะคะ มันเหมือนกับว่าหันซ้ายก็จ่าย หันขวาก็จ่ายนะ ก็เลยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ มันดูเบี้ยวๆ ทีนี้ในเรื่องของความรักล่ะนะ ความรักคนโสดก็มีปัญหาในการที่จะเอ่อเริ่มต้น มีปัญหาในการที่จะคบใครสักคน อาจจะไม่มั่นใจในตัวเองหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มความมั่นอกมั่นใจของเราได้นะคะ ด้วยการอาจจะมีการปรับปรุงตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งหน้าแต่งตาแต่งการแต่งกายนะคะ ลักษณะนี้หรือเปิดตัวมากขึ้น ก็อาจจะทำให้แบบว่าเอ่อพอมั่นใจมันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้ว ก็ถือว่าอาจจะมีปัญหาแค่จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะ เรื่องไม่พอใจ เรื่องงอน เรื่องรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีอะไรเราเคลียร์กันเลยนะ เคลียร์ให้จบในวันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่บานปลาย และคุณก็จะสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เลขนำโชคของคุณค่ะ มาเลขสี่เลขเดียวนะคะ คนเกิดวันอังคารเลขสี่ ในเรื่องของการงานนะคะ ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ยังยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก มันอาจจะดูนิ่งๆเรียบๆเรื่อยๆ ไม่ค่อยหวือหวา แต่ว่าเราก็ยังคงต้องอดทนต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารอย่าเพิ่งไปรีบร้อน คือบางทีการพัฒนาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นผลแบบรวดเร็วทันใจคุณสักเท่าไหร่ <laughs> ต้องใช้เวลา มันนิ่งก็ต้องพยายามที่จะอดทนทำต่อไป เดี๋ยวความสำเร็จก็มานะคะ เรื่องการเงินสบายๆ มีใช้มีจ่ายนะคะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไร แล้วคุณก็ชอบด้วย ชอบที่จะใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะ อยากได้อะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็จ่ายนะคะ คุณ คุณไม่สนใจอะไร แต่ก็วันนี้ก็สบายใจนะคะ ความรักนะคะ นิ่งๆนะ คนโสดก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออมีคนชอบ มีคนเข้ามาคุย มีคนพยายามที่จะทักหาคุณนะคะ แต่วันนี้คุณเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ อาจจะไม่เจอคุณถูกใจ อาจจะรู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ คนนี้ไม่ถูกใจเลย แล้วก็เราก็ติเขาไปใหญ่ ติโน่นตินี่นะคะ ช่างเลือก ช่างเลือก ช่างตินะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ไม่คืบหน้าเนาะ คนที่มีแฟนก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเช่นเดียวกัน อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ แฟนมายุ่มย่ามเกินไปไหมนะแฟนก็อยากที่จะใช้เวลากับเรา แต่เราก็อยากจะอยู่คนเดียว มันก็เหมือนกับไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็ต้องพยายามปรับนะพยายามปรับพยายามประคับประคองให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่น แต่ไม่ทะเลาะกันหรอกนะคะ รักกันดีอยู่เพียงแต่มันเซ็งๆนิดหน่อย มาดูคนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สามแปด สามแปด คนเกิดวันพุธในเรื่องของการงานนะวันนี้ต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูดคำจาให้ดี คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณทุ่มเท แล้วคุณก็จะใจร้อน ขี้หงุดหงิด วันนี้ใครทำอะไรก็รู้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คือด้วยความที่สถานการณ์มันจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ วันนี้ <laughs> มันก็เลยเหมือนกับคุณบุกคุณลุยคุณเหนื่อยอยู่คนเดียว คนอื่นทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณ คุณต้องลงมือเองนะคะ พอลงมือเองตัวเองก็หงุดหงิดไม่พอใจอีก มันจะทำให้การทำงานอย่างมีความสุขของคุณมันลดน้อยลง ในขณะเดียวกันปัญหาอุปสรรคมันมีมาทั้งวันอยู่แล้วนะคะ เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าสมมติเราปล่อยวางแล้วก็เอา เราถือว่าเราทำดีที่สุดก็พอนะคะ คนอื่นๆไม่ถูกใจเราก็ไม่เป็นไร เราก็วางเฉยบ้าง มันก็จะไม่มีปากเสียงไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ความสุขก็จะมากขึ้นนะคะ การเงินสบายนะคะ หลายๆท่านนะคะ การเงินเขาเรียกว่าคล่องตัว หลายๆท่านก็วางแผนนะคะ วางแผนว่า เอ๊ะ ทำยังไง ฉันจะทำอะไรเพิ่มขึ้นดี เพื่อที่จะให้ได้เงินมากขึ้นนะ หลายๆท่านมีเงินพิเศษเข้ามาวันนี้นะคะ เงินพิเศษเงินฟลุกๆ <laughs> เงินที่ได้ เขาเรียกว่ามากกว่าที่คิด ก็ถือว่าสบายนะคะส่วนความรักค่ะ คนโสดก็ยังคงทำงานวนไปนะคะ เอ่อ คนที่มาคุยก็มีแต่เพื่อน คุณเองคุณไม่โฟกัสเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ เสาร์นี้ไม่ต้องพูดถึงความรัก ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่สนใจนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว <laughs> คนมีแฟนเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ค่อยสนใจแฟน คือเรามีเรื่องอื่นที่เราคิด เรามีเรื่องอื่นที่ต้องทำ เรามีงานต้องเคลียร์ คือ ถ้าเราไม่สนใจแฟนมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนมาไหน ดังนั้นบางทีถ้าเราทำงานน้อยลงนะคะ หาเวลาพูดคุยนะคะ พูดคุยเอาใจใส่กันบ้าง มันก็คงจะดีกว่านี้นะคะ มันก็คงจะก้าวหน้าไปมากกว่านี้ ความรัก ลองดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ งานเด่นเงินเด่นนะคะ วันนี้ยิ่งถ้าสมมุติว่าอย่างคนเกิดวันพฤหัสบดีที่เป็นคนค้าขายนะคะ คนค้าขายหรือคนทำที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ที่ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ การเงินดีคล่องตัวสุดๆ อาจจะมีรายจ่ายบ้างก็เป็นรายจ่ายในครอบครัว ซึ่งไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ จ่ายเยอะก็ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันเข้ามาเยอะด้วยนะคะ ค้าขายดีนะคะ ส่วนการงานนะคะ การงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นบวกนะ คุณเองคุณโชว์ฝีมือเต็มที่เลย คนที่มีเจ้านายมีหัวหน้านะคะ คุณก็จะได้โชว์ฝีมือเขาก็จะเห็นความสามารถของคุณ ปัญหาอะไรมาจัดการได้หมดนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกว่าวันนี้ top form มากในเรื่องการงานนะ สำเร็จทุกอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะเออเมื่อกี้ไม่มั่นใจว่าแม่หมอพูดในเรื่องของเลขนำโชคของคุณหรือยังนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเลขนำโชคของคุณหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ อ่ะทีนี้มาดูความรักกัน คนโสดนะ คนโสดก็จะนิ่งๆหน่อยค่ะ มันเหมือนกับคุณไม่สนใจนะ อาจจะมีคนพยายามอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่คุณมองไม่เห็นหรอก คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองนะคะ เราขอรวยก่อน มันจะเป็นในลักษณะนั้นบางท่านอาจจะมีคนคุยแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ อาจจะเป็นเพราะพอคุณไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ วันนี้มันก็เลยนิ่งๆนะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็นิ่งเช่นเดียวกัน มันเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าน่าเบื่อไหมมันน่าเบื่อนะ คุณต้องพิจารณาดีๆนะ คนเกิดพฤหัสบดี ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยเอ่อคุยกันเวลาเดิมกินข้าวร้านเดิมแล้วเราชอบทำอะไรเดิมๆเราเป็นพวกชอบอะไรแบบนี้นะเราไม่ชอบเปลี่ยนแปลงนะเราชอบทำแบบเดิมแต่คุณคิดดีๆว่าแฟนคุณเขาชอบด้วยหรือเปล่าแฟนเราจะเบื่อไหมนะอันนี้เราก็ต้องพิจารณาถ้าจะทำให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากขึ้นหน่อยมันก็คงจะดีเนาะนะคะถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เลขนำโชคของคุณนะคะ เก้าหนึ่งศูนย์สี่ เก้าหนึ่งศูนย์สี่ ในเรื่องการงานวันนี้คิดมากคิดเยอะหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนกับคุณทำงานอย่างไม่มีความสุขอะวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเป็นกิจการส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่ดูเหมือนกับว่าเรากังวลไม่ใช่กังวลกับเฉพาะวันนี้นะคุณกังวลไปถึงอนาคตกังวลว่าเออเราจะทำอยู่ที่นี่ได้นานไหมเขาจะเอาเราออกหรือเปล่าเออมันมันจะดีหรือเปล่าเออนู่นนี่นั่นอ่ะโอ้ยคิดไปไกลเลยแล้วก็คิดไปในแง่ลบด้วยไม่ได้นะคะเราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่บวกนะแง่แง่บวกทำตัวแบบเป็นคนโลกสวยสักหน่อยนะคะมันจะทำให้มีความสุขมากขึ้นในวันนี้นะคะไม่ต้องคิดเยอะค่ะเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเราทำดีที่สุดก็พอแล้ว ทีนี้ในเรื่องของการเงินสบายนะคะคล่องตัวดีมีใช้มีจ่ายรายจ่ายคุณก็จ่ายแต่เกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารนะคะจ่ายเพื่อครอบครัวอย่างเดียวเลยแล้วก็มีจ่ายด้วยจ่ายแล้วก็มีความสุขดังนั้นวันนี้คล่องตัวไม่มีปัญหาค่ะ ความรักจะนิ่งหน่อยคนโสดก็ดูเหมือนกับ เอ่อ เอ่อ อยู่กับที่อยู่กับตัวเองเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องราวอื่นๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยคุณรู้สึกว่าคุณขออยู่เงียบๆแบบนี้คนเดียวอย่าให้ใครมายุ่งกับคุณนะคะต้องการเวลาในการที่จะพักกายพักใจพักสมอง ทีนี้ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์คุณดีอยู่แล้ววันนี้คุณก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างบางทีต้องพูดให้แฟนเข้าใจนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นตัวแฟนคุณก็ได้นะอยากคุยก็ไม่ได้คุยอยากเจอไม่ได้เจอเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับไม่พร้อมอยากเหนื่อยอยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆอยากอยู่กับบ้านอยากนอนเล่นไม่ไม่อยากที่จะออกไปข้างนอกไปเจอกันไม่ไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคะก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะทีนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่ได้รุนแรงแต่มันเป็นแค่ว่าต้องเข้าใจกันแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะส่วนคนโสดก็อย่างที่บอกไปนิ่งๆไม่ค่อยสนใจนะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สี่สองหนึ่งสาม สี่สองหนึ่งสาม คนเกิดวันเสาร์เรื่องของการงานวันนี้ค่อนข้างนิ่งมันไม่ค่อยคืบหน้านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันของการประคองตัวในเรื่องของการงานทำอะไรไม่ได้คุณก็แค่ทำในสิ่งที่คุณเคยทำไม่ต้องคาดหวังว่าโอ๊ยอันนี้มันจะต้องเอ่อสำเร็จอันนี้จะต้องไปเสนออันนู้นนี่นั่นยังไม่ต้องคิดอะไรประคองตัวนะคะมันก็มั่นคงดีนะเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าวันนี้อะไรก็ตามแต่มันจะอยู่เหมือนเมื่อวาน <laughs> มันจะเหมือนเมื่อวานเหมือนวันก่อนประมาณนี้นะคะทีนี้เรื่องการเงินก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะมีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรแล้วก็คุณเองคุณก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะให้ได้เงินมากขึ้นอยู่แล้วนะคะพอใช้พอจ่ายนะ ความรักค่ะคนโสดวันนี้นะถ้าสมมุติว่าบางท่านที่มีคนคุยวันนี้อ่ะคุณอาจจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญนะว่าคุณจะคุยกับคนนี้ต่อไป แล้วก็พัฒนาเป็นแฟนหรือคุณจะหยุดคุยลดสถานะเพราะมันไปต่อไม่ได้นะมันเป็นวันในการที่แบบว่าเอ่อเหมือนเหมือนจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณซึ่งทำให้คุณเครียดพอสมควรหรือบางทีใครบางคนอาจจะมายื่นคำขาดกับคุณก็ได้เธอจะคุยกับฉันในฐานะไหนอะไรอย่างนี้นะคะบางท่านอาจจะตัดสินใจเป็นแฟนเลยก็ได้นะหลังจากคุยกันมานานแต่บางท่านก็อาจจะเป็นวันที่ วนเวียนอยู่กับอดีตมานานแล้วจะตัด คือคือจะจะปล่อยวางอดีตสักทีฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันจะคุยกับใครสักคนจริงจังแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะกดดันพอสมควรนะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะวันนี้ต้องระมัดระวังนะเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดอาจจะมีความเครียดมีความไม่สบายใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องประคองแฟนอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเราหรือมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากคุยอยากเคลียร์ดูสถานการณ์ดีๆนะคะแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเป็นตัวแม่หมอเองนะจะจะไปเคลียร์พรุ่งนี้ <laughs> รอวันถัดไปวันนี้พยายามประคองตัวนะคะหลีกเลี่ยงการพูดคุยถ้าเรามีปัญหาถ้าเราไม่พอใจกันก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยจะดีกว่า เพราะว่าบางทีเราเราอาจจะไม่ไม่คาดหวังว่ามันมันอาจจะอยู่ดีๆคุยกันไปแล้วมันจะแตกหักไงนะคะกลัวกลัวกลัวมันแตกหักนะนอกจากว่าคุณคิดว่าอ่าโอเคล่ะฉันอยากจะจบปัญหาวันนี้นะคะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูตามสถานการณ์จริงๆของเรานะคะแต่ว่าทุกอย่างบางทีมันอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเผื่อใจไว้ด้วย เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะวันนี้คลิปมาช้าก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ